This earth with my words, and I put them all together, insert, 'cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Auto Lift Tech นะฮะ Auto Lift Tech รีวิวนะครับ เราจะมารีวิวรถ BMW F10 คันนี้นะครับ ติดเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ว้าว รถเก่งนะฮะ มีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้นะเราจะมาโชว์ระบบการทำงานของรถคันนี้นะฮะ อันนี้นะครับสามารถกดเปิดตรงฝาท้ายได้นะครับ นี่นะครับผมเท่มาก นี่ กดเปิดจากฝาท้ายได้และยังมีสวิตช์ตรงนี้นะครับผมสามารถกดสั่งปิดที่ฝาท้ายได้นะครับ แต่ผมกดปิดปุ๊บระบบฝาท้ายไฟฟ้าก็จะทำงาน และที่ AutoLiftTech นะครับ จะมีระบบ soft ดูดแบบนี้ นี่มีกรดูดด้วยนะฮะ แล้วทีนี้อันนี้นะครับ เป็นรุ่น BMW F10 นะครับ แน่นอนนะฮะมาที่ AutoLiftTech ต้องใช้เซ็นเซอร์เท้าได้แบบนี้นะฮะนี่นะครับฝาท้ายไฟฟ้าก็จะทำงานขึ้นมา อย่างนี้ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือจะอยู่ในรถนะฮะจะใช้จากสวิตช์เดิมได้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ใช่ไหมฮะ <laughs> แล้วกดแล้วปุ๊บนะฮะฝาท้ายไฟฟ้าก็จะทำงานนะคะสามารถสั่งได้ทั้งปิดและเปิดนะครับ เดี๋ยวอิงสั่งเปิดโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับสำหรับ BMW F10 คันนี้ โอเค และสามารถสั่งได้ที่รีโมทเดิมเหมือนกันนะครับ ทั้งปิดและเปิดนะฮะนี่นะครับ ให้ดูชัดๆนะฮะว่าเราไม่ได้ดัดแปลงรีโมทแต่เป็นการจับสัญญาณรีโมทนะครับ นี่นะครับ นี่รีโมทเดิมนะฮะอันนี้ฝั่งปิดแต่ฝั่งเปิดโชว์อีกรอบหนึ่งเท่มากนะครับผมอ่ะแล้วเราจะปิดท้ายด้วยการสั่งปิดเหมือนเดิมที่สวิตช์นะครับ สุดยอดนะครับ โอเค วันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ AutoLiftTech Review นะครับ ยังไงนะฮะใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Happy Land สายหนึ่งนะครับ ร้านเรานะฮะตรงเข้ามาจะประมาณ 400 เมตรนะครับ จะเห็นศูนย์บริการรถยนต์ใหญ่ๆนะครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ AutoLiftTech Fanpage นะฮะหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะครับ มีตัว @AutoLiftTech หรือว่าติดต่ออิงนะฮะคุณตั้มคุณต้นนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกคนนะฮะและสำหรับวันนี้นะครับ หากใครอยากดูผลงานการรีวิวดีๆ แบบนี้นะฮะสามารถติด กดติดตามนะฮะกด Subscribe กันได้นะครับ ที่ Auto Lift Tech Channel นะครับผมเราจะมีรีวิวแบบนี้เป็น Auto Tech Review นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me laugh. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing.